และตอนนี้นี่ครับ รัฐบาลนี่ก็มีคำสั่งไปที่หน่วยงานประชาสัมพันธ์ของรัฐ และสำนักข่าวเอกชน ให้โปรโมท โปรโมทเรื่องอะไรครับโปรโมทเรื่องประโยชน์ของการตั้งบ่อนกาสิโนในประเทศไทย มาดูเรื่องเศรษฐกิจอย่างที่ผมอธิบาย มันก็เจ๊งเป็นลำดับ จี ดี พี เหลือแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เงินที่จะเอามากู้วิกฤตเหลือแค่ หนึ่งแสน ห้าหมื่น ล้านบาทเศษไหนจะต้องเอาเงินกู้ไปถมงบประมาณปีหกแปดอีก แปดแสนหกหมื่นห้าพัน ล้าน สภาพก็คือ ประเทศกำลังจมปัก อยู่ในวิกฤต โดยที่ รัฐบาลแพทองธารไม่มีทางออก ทางที่ควรออกกลับไม่ออกเพราะ มีกลุ่มผลประโยชน์ที่ใกล้ชิดกับพรรคการเมืองของตนเองเนี่ย ได้ประโยชน์อยู่ หลายเรื่องอย่างที่ผมเคยเสนอเรื่องลดค่าใช้จ่ายลดค่าพลังงานที่ไม่กล้าทำ เพราะว่าพวกเจ้าสัวพลังงานเนี่ยมันสนับสนุนรัฐบาลอยู่ไง จะไปเก็บภาษีจะอะไรก็ไม่ได้ก็คิดอย่างเดียวตอนนี้ ขายชาติ ขายชาติโดยอะไรขายชาติโดยจะให้ต่างชาติเข้ามาเช่าที่ดินในประเทศไทยทั้งที่ดินเอกชนทั้งที่ดินของรัฐหรือที่ราชพัสดุให้เช่าได้เก้าสิบเก้าปี และตอนนี้นี่ครับ รัฐบาลนี่ก็มีคำสั่งไปที่หน่วยงานประชาสัมพันธ์ของรัฐ และสำนักข่าวเอกชน ให้โปรโมท โปรโมทเรื่องอะไรครับโปรโมทเรื่องประโยชน์ของการตั้งบ่อนกาสิโนในประเทศไทย มอมเมา กำลังจะให้กรมประชาสัมพันธ์ให้อสมท หรือไม่ก็ให้สำนักข่าวบางสำนักที่เป็นเหมือนกับหน่วย โฆษณาชวนเชื่อของ รัฐบาลแพทองธารนี่โปรโมทว่า ประโยชน์ในการตั้งบ่อนกาสิโนในประเทศไทยเนี่ยมีอะไรบ้าง คนไทย จะได้ทำอาชีพหนึ่งจะได้เป็นคนแจกไพ่เป็นคนสั่นไฮโล <laughs> เอาละครับก็โปรโมทไปมันมีคุณงามความดีอะไรในการตั้งบ่อนกาสิโน ท่านทั้งหลาย นี่คือหายนะเลยนะครับ วิธีการแก้ปัญหา ที่ต่างประเทศเขาใช้กัน ไม่ได้ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับเอาญี่ปุ่น ถ้าเกิดภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ในญี่ปุ่น วิธีการแก้ปัญหาของญี่ปุ่นเขาจะทำได้เร็วที่สุด พรรค แอล ดี พี พรรค Liberal Democrat Party เขาจะเป็นพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลมาอย่างยาวนาน บางปีก็ไปเป็นฝ่ายค้านบ้าง แต่ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นรัฐบาล ถ้ารัฐบาลของพรรค แอล ดี พี ตกอยู่ในสภาวะแบบนี้คือสภาวะเผาจริงเนี่ย สิ่งที่พรรค แอล ดี พี จะทำก็คือประชุมกันและขอให้ นายกรัฐมนตรีจากพรรค แอล ดี พี นั่นละลาออกเพื่อหาคนใหม่ มาเป็นนายกรัฐมนตรี ทำไมพรรค แอล ดี พี ของญี่ปุ่นเขาทำอย่างนั้นครับ สังเกต นายกรัฐมนตรีจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ย น้อยนะครับที่จะเป็นยาวนาน ก็มีนาย ชินโซอาเบะบ้างที่เป็นนานนาย จุนชิโร่โคอิซุมิบ้างที่เป็นนานนอกนั้นก็เป็นคนละเจ็ดเดือนแปดเดือนหรือปีหนึ่ง ทำไมครับ สาเหตุก็เพราะว่า สาเหตุก็เพราะว่า การเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีมันจะทำให้เกิดภาพใหม่ เพราะประชาชนไม่เชื่อนายกรัฐมนตรีคนเดิม สมมติว่าวันนี้นี่ประชาชนไม่เชื่อความสามารถของนายกรัฐมนตรี ที่ชื่อแพทองธารชินวัตร ถ้าเป็นในญี่ปุ่นเขาก็จะเปลี่ยน แพทองธารชินวัตรออกแล้วเอาคนใหม่ ในรัฐบาลนี่มาเป็น ญี่ปุ่นเขาทำอย่างนี้ครับพอเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนฉากทางการเมืองใหม่ เปลี่ยนฉากทางการเมืองใหม่เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นคณะรัฐมนตรีชุดใหม่กระแสความเชื่อมั่นมันก็จะเริ่มขึ้น เพราะมันจะมีช่วงที่เขาเรียกว่าช่วง ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์หรือฮันนีมูนอาจจะหนึ่งเดือนสองเดือนแต่มันจะกระตุก กระตุกอารมณ์ของสังคมให้เกิดความเชื่อมั่น สังคมก็จะเห็นว่าเออ การตอบสนองของพรรคการเมืองการตอบสนองของผู้บริหารประเทศนี่มันเข้าใจคือไอ้ของที่มันใช้ไม่ได้ คนที่มันไม่มีคุณสมบัติไม่มีคุณภาพไร้ประสิทธิภาพนี่ออกไปคนใหม่อาจจะเข้ามาแล้วอาจ ประชาชนก็ต้องมองว่าอ้าวน่าจะมีคุณภาพมากกว่าน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนฉากทัศน์ใหม่ทางการเมือง ทุกประเทศเขาทำกันอย่างนี้ครับ อังกฤษก็ทำ อย่างพรรคคอนเซอร์เวทีฟเนี่ย พอเศรษฐกิจตกต่ำเหมือนกับเศรษฐกิจไทยเนี่ยเขาก็จะขอให้นายกรัฐมนตรีของพรรคคอนเซอร์เวทีฟลาออกและเอาคนในพรรคคอนเซอร์เวทีฟนั้นนะ เห็นไหมเขาเปลี่ยนจากนายกรัฐมนตรีคนเดิมมาเป็นนายริชชี่ซูนักเพื่อจะแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจพอนายริชชี่ซูนักถูกบีบบังคับให้เปลี่ยนอีกเพราะว่า ทำไม่ได้นายริชชี่ซูนักก็ มันยุบสภาพอไปยุบสภาเลือกตั้งประชาชนเขาไม่เอาเขาก็ไปเลือกพรรคแรงงาน อย่างถล่มทลายทั้งที่พรรคแรงงานเป็นฝ่ายค้านมาเป็นสิบสิบปีเพราะประชาชนไม่เชื่อ ในคุณภาพของคน ที่มาเป็นนายกและรัฐมนตรีเขาไม่เชื่อว่า มันจะพาประเทศไปรอดไง ขณะนี้ คนในสังคมนี่เขาไม่เชื่อว่าแพทองธารชินวัตร จะพาประเทศไทยรอดพ้น ทหารเขาก็ไม่เชื่อว่าภายใต้การนำของแพทองธารชินวัตรนี่จะพาให้เขาไปรบทัพจับศึกแล้วมันจะเกิดความเชื่อมั่นไหม สมมติเกิดภาวะสงครามมาเรามีนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารคนในประเทศจะเชื่อไหมว่านางแพทองธารจะนำประเทศผ่านวิกฤตสงครามไปได้ คนเขาก็ไม่เชื่อกันไงครับนี่ยกตัวอย่างนี่ยกตัวอย่างญี่ปุ่นยกตัวอย่างอังกฤษยกตัวอย่างอิตาลีอีก รัฐบาลผสมเนี่ย เหมือนกับประเทศไทยนี่แหละ ถ้าเศรษฐกิจมันชะลอตัวมันตึงตัวเขาก็จะเปลี่ยนกันในรัฐบาลเพราะเขามองว่า คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันนั้นมันไม่มีคุณภาพทุกประเทศทำอย่างนี้ นี่คือการแก้ปัญหาของรัฐบาลที่อยากจะเป็นรัฐบาลต่อแต่เปลี่ยนตัวเฉพาะนายกรัฐมนตรีกับคณะรัฐมนตรี แต่พอกลับมาดูพรรคเพื่อไทย พรรคนี้มันไม่ใช่พรรคเสรีนิยมประชาธิปไตยนะพรรคนี้มันเป็นเหมือนกับห้างหุ้นส่วนจำกัด มีเจ้าของห้างหุ้นส่วนก็คือตระกูลชินผู้ถือหุ้นใหญ่ ดังนั้นนายกรัฐมนตรี จะต้องมาจากตระกูลชินเท่านั้น จะมีคุณภาพทางสมอง เพียงพอไหมไม่สนแต่ว่าต้องเป็นสายเลือดสืบทอดอำนาจผ่านสายเลือดผ่าน ดี เอ็น เอ มันก็เจ๊งสิครับ ผมถามนี่จะแก้ปัญหาไปได้ยังไงก็เมื่อคนทั้งประเทศไม่เชื่อว่าแพทองธาร สามารถที่จะแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศได้ เมื่อไม่เชื่อ แล้วยังดันทุลัง จะเดินหน้าไปอีกมันก็เจ๊งสิ เนี่ยผมบอกว่าเจ๊งจริงนะ เผาจริงด้วย ที่พยายามหลอกลวงประชาชนว่ามีความคืบหน้าในการคุยกับ รัฐบาลสหรัฐอเมริกานั้นก็เป็นการหลอกลวง เพราะ ยังไม่มีความจริงปรากฏขึ้น ใครจะไปคุย หลอกลวงประชาชนว่า ตนเองไม่ได้ถูกรัฐบาลสหรัฐอเมริกา แบ็คลิสต์ไม่ให้เข้าประเทศ <laughs> แล้วก็ไม่กล้าไปสหรัฐอเมริกา คณะรัฐมนตรีก็ไปสหรัฐอเมริกาไม่ได้ สภาพตอนนี้ก็คือเหมือนกับ ประเทศไทยเนี่ย ถูกเสือไล่ จะกัดกินประเทศไทยก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ลงมา ข้างล่างก็ไม่ได้ เพราะเสือหลายตัวรออยู่จะเขมือบ ประเทศไทยก็เกาะอยู่บนต้นไม้นั่นแหละครับ แล้วก็หวังว่า เสือเนี่ย มันจะทนไม่ได้แล้วมันจะหนีไปเองเราค่อยลงมาจากต้นไม้กลายเป็นว่าประเทศไทยกำลังตายซาก กับแพทองธารชินวัตร แพทองธารชินวัตรกำลังพาประเทศไทยตายซากเหมือนคนหนีเสือไปอยู่บนต้นไม้ลงมาไม่ได้น้ำก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้กิน ลงมาก็ถูกเสือกินก็กอด ต้นไม้อยู่อย่างนั้นล่ะสุดท้ายก็ตายซาก นี่ภาวะของประเทศไทยผมจึงบอกว่าเผาจริง ดังนั้น ให้พี่น้องประชาชนได้เริ่มต้นในการใช้ชีวิตอย่างรอบคอบ อย่างรอบคอบนะครับหนึ่งจัดการเรื่องการใช้เงินให้ดี รอบคอบจนกว่า เราจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เพราะท่านจงเชื่อเถิดว่านายกรัฐมนตรีคนนี้ไม่สามารถแก้ปัญหาประเทศได้ อย่าไปคาดหวัง จากสิ่งที่ไม่เคยมี คือคนไม่มีความสามารถจะไปคาดหวังให้เขามาแก้ปัญหาได้อย่างไรอย่าไปคาดหวัง จากสิ่งที่มันไม่มี ดังนั้น ยึด คำสอนของ พระศาสดา อัตหิอัตโนนาโถ ตน เป็นที่พึ่งแห่งตน คำนวณตั้งแต่วันนี้นะครับ เพราะวันนี้นี่มาตรการเศรษฐกิจมันหาเงินได้แค่นี้นี่มาตรการในการ กอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจหาเงินได้แค่หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านบาทเศษๆนี่มันไม่พออยู่แล้ว มันเหมือนกับการตำน้ำพริก ไปละลายแม่น้ำแล้วมันจะเผ็ดได้ยังไงอ่ะ ดังนั้น พี่น้องประชาชนต้องรอบคอบในการใช้ชีวิตเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย วางแผน ในการใช้จ่าย วางแผน สำรองหากรายได้ที่ท่าน เคยได้ประจำเดือนนี่มันหายไปครึ่งหนึ่งเพราะมันจะเกิดการหดตัวทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง หดตัวทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง เงินมันจะ หายไปจากตลาด ครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่มันหายไปไหนนะคือคนไม่มั่นใจจึงไม่ออกมาจับจ่าย ใช้เงิน คนเคยใช้เงินสมมุติใช้หนึ่งร้อยเขาก็จะคำนวณว่าใช้แค่ห้าสิบบาทเก็บไปห้าสิบบาทเงินมันจะหายไปจากตลาดนี่ครึ่งหนึ่งดังนั้นเนี่ยท่านต้องคำนวณไว้ ท่านมีหน้าที่เป็น พนักงานประจำท่านรับเงินเดือนท่านก็ต้องคิดไว้ ว่า ถ้าเกิดว่า ลดเงินเดือนหรือ ถูกให้ออกอย่างนี้ท่านต้องคิดเหมือนคนประกอบอาชีพค้าขายเนี่ย เล็กๆน้อยๆนี่เคยได้รายได้ วันละหนึ่งพัน ท่านก็จะต้องคำนวณว่าถ้ารายได้มันเหลือห้าร้อยบาทต่อวันนะจะทำอย่างไร นี่ต้องเตรียมตัวทุกคนนะครับเพราะ ขณะนี้ความไม่เชื่อมั่น มันเกิดขึ้น เป็นอุปทานหมู่ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ไม่เชื่อมั่นว่านายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารจะนำพาชาติพาวิกฤตผ่านวิกฤตนี้ไปได้ เมื่อไม่เชื่อมันก็จะเกิดสภาพที่ผมว่านี่แหละครับทุกคนหยุดชะงักเกิดภาวะณจังงัง อยู่เฉยๆไม่ทำอะไร ดังนั้นท่านที่เคารพทั้งหลายครับต้องเตือนกันวันนี้ว่าขอให้ทุกท่านได้เตรียมตัวรับมือกับภาวะ ความหดตัวทางเศรษฐกิจ อย่างรุนแรงที่จะเกิดขึ้น หลังจากรัฐบาลประกาศมาตรการแก้วิกฤตเศรษฐกิจด้วยเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าล้านบาทอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับจะเกิดภาวะการหดตัวทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงเพราะผมเห็นไส้ในแล้วมันเป็นการกระตุ้น ให้เจ้าสัวมีเงินเพิ่มขึ้นแต่ไม่ใช่การกระตุ้นให้ประชาชนธรรมดามีเงินเพิ่มขึ้นเอางี้ก็คือแก้วิกฤตเศรษฐกิจให้เจ้าสัวแต่ไม่ได้แก้วิกฤตเศรษฐกิจให้กับประชาชน สรุปง่ายๆเพียงแค่นี้ดังนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลายนี่ได้เตรียมตัวรับมือกับความล่มสลาย ทางเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นี่หลังจากเดี๋ยวแพทองธารก็จะแถลงนะแล้วท่านก็ไล่ดูเอาเองเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าล้านเนี่ยไปใช้ทำอะไรซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนเลย